ผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักเหมาตาควาย พี่น้องคือสิบ่เคยเห็นครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งครับอ่าหน่วยมันสิใหญ่ครับพี่น้องบักเหมาตาควายเนาะครับเนาะอ่านี่ลักษณะของใบนะครับใบใหญ่ ใบใหญ่ใบลื่นนะครับเรียวยาวนะครับ บักเหมาตาควายอ่าเบิ่งหน่วยมันบัดนี้พี่น้องอันนี้มันเศร้าดกกันเด้เอาหันดกดกนี่ครับ หน่วยบักเหมาตาควายครับหน่วยใหญ่ครับพี่น้องนี่หน่วยสุกนี่ ลูกสุกๆนี่รสชาติจะออกหวานครับพี่น้อง อือหือครับหวาน แต่คันลูกสีแดงๆสิครับ สมแปะตายนะครับเดี๋ยวกินให้เบิ่ง อือหือ
ส้มแต่ว่าแซ่บ
อือแซ่บครับ นะครับเมาตาคุ้ย น้องดกบ่
แซ่บเด้อนี่เด้อ
โดยส่วนมากแล้วครับจะเอาไปตำสมครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยใส่พริกใส่ ปลาแดกใส่หยังนี่นะครับตำสมทั่วไปของเฮา
พ่อใหญ่ชาย
แต่ห้ามใส่สมได้ห้ามใส่บักนาวเลย <laughs> นี่นะครับเมาตาคุ้ยนะครับเด้อ
พ่อใหญ่เอามาทั้งข่อย
นี่ครับนี่ลักษณะของหน่วยมัน
เอามาทั้งข่อยเก็บ
เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะอืมนะครับ นี่ครับเมาตาคุ้ยเดี๋ยวจะเอาลงมาให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่ง นะครับแซ่บครับพี่น้อง ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับอาจจะเห็นนะครับอาเขาจะเก็บไปขายน้ำตลาดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตลาดทางอีสานนะครับที่ส่งเข้าไปนะครับที่เอาเข้าไปขายในกรุงเทพนะครับโดกปะทั้งเทิงเห็นปะอ่ามีย่ายนะมาเก็บพอดีนะครับอ่าย่ายเอ้า ตักเมาตาควายนะครับเดี๋ยวสิ กองลงให้ย่ายก่อน
มันแซ่บเด้อนี่เด้อ
อืม นี่นะครับเนาะอ่าย่ายมาเอาทั้งพี่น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 ี่ นี่นี่น้ำเห็นบ่นี่นี่นี่ นี่ครับ
น้องเก็บ เก็บเก็บ
<laughs> นี่นะครับบักเมาครับบักเมา
เออ ของแซ่บอุ้ยมันหมากหลายอยู่เทิงหุ่นตัวนี่
นี่นี่นี่ย่ายนี่อ่า นะครับของแสบของอีสานนะครับบักเมาตาคุ้ยนะครับ
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าคนกรุงเทพเอิ่นหยังนะครับแต่ว่าบ้านผมเอิ่นแบบนี้ครับบักเมาตาคุ้ยเอาเอ้ยทายกับบ่ถึงน้ำครับเพราะว่าอ่าแดดมันแห้งเนาะ ยายแล้วกำลังมาเก็บอยู่ครับตอนนี้ยายแล้วเก็บบักเมา
เก็บไปตามมันผู้เฒ่า
อ่าเดี๋ยว หักเลยนะครับอ่ะ
ผู้เฒ่า อืม
นี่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 
โอ้ยโอ้ยโลนถิ่มโอ้
เห็นบ่ครับพี่น้องดกบ่ข้างเทิงคุณนะ นะครับอ่ายายได้หลายให้ยัง
เบิ่งบ่ค่อย
พ่อตำหรือบ่อ่า
มึงสิกินเบิ่งจักหน่วย
นี่ครับยายเรามาเก็บบักเหมาตาคุ้ยนะครับ
แซ่บบ่
แล้วจะไปตำแล้วว่า หน่วยสุกมันนะครับสุกดำๆนี่สิออกรสหวานนะครับแต่ว่าหน่วย แดงๆเหลืองๆแบบนี้นี่โอ้ยสมแปะตายเด้อพี่น้องเด้อ เมานะครับอ่า
พอดี
ลักษณะของหน่วยกับ หน่วยกลมครับนี่ นี่หน่วยกลมนะครับเนาะอ่ะไป
นั่งอยู่ตอม
ออกจากป่านะครับยุงไล่หลาย
มันก็เบิดน่ะ
ฮะ อือหือ หน่วยดำนี่แซ่บหวาน ล่องหน่วยนี่มึงเด้อ อือหือ อ้ายอันนี้สมแปะตายพี่น้องอ่ะไปแล้วครับ มาวันนี้ปอหลี่ชาแนลนะครับที่ตาม สิได้เห็นนะครับผลไม้อีสานหลายอย่างครับ ตามฤดูกาลครับผม นะครับอืม